เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเลย สวัสดีค่ะพี่กระจัง
สวัสดีคุณนุ้ยสวัสดีนักลงทุนครับ
สวัสดีในวันที่ตลาดหุ้นบวก 14 จุดพี่กัจ
ครับผม
ดีไหมคะ
ดีครับบวกยังไงก็ดีอยู่แล้วครับผม
<laughs> แล้วพรุ่งนี้จะบวกต่อไหมอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเนาะ
ได้เลย
เดี๋ยวให้ดูภาพนี้กันแล้วกัน นะครับก็เป็นภาพที่ เอามาให้ดูในช่วงเช้าแล้วนะครับก็
ค่ะ
ตัวดัชนีเนี่ยลงมาเลยนะครับทดสอบตรงบริเวณ แนวเส้นด้านล่างกรอบล่างของตัวแฟลตนะครับเราก็เด้งขึ้นมาวันนี้สามารถปิดเหนือเส้น10วันได้ด้วยนะครับพร้อมกับ Indicator MACD RSI ก็ฟื้นตัวขึ้นมานะครับก็มองว่าพรุ่งนี้มีโอกาสไปต่อ พรุ่งนี้มีโอกาสไปต่อ
ค่ะ
นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวแนวต้านนะครับก็คงจะเป็นกรอบบนตรงนี้
ค่ะ
ตัวลูกศรสีฟ้าที่ผมชี้ไว้นะครับก็ประมาณสัก1630 1635นะครับกรอบนี้
01635ค่ะ
ใช่ครับ
ครับผมแล้วทีเฟกล่ะคะพี่กัส
โอเค S 50 Z 21น่าจะปิดเกิน980โอ้
ใช่ค่ะ อืม
ยังไม่ทะลุเนอะ
ค่ะ
แต่ว่าก็ต้องบอกว่าภาพรวมดูดีขึ้นเยอะ นะครับภาพรวมดูดีขึ้นเยอะช่วงเช้าถ้าจำกันได้นะผมให้ดูตรงราย60นาทีแล้วผมก็บอกว่าในส่วนของตัว โลของมันเนี่ยมีการยกขึ้นมา เนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมวงให้ดูนะครับเวลานั้นคุณสังเกตนะฮะหุ้นเวลามันจะเด้งมันจะขึ้นมันจะทำโลแบบนี้ นะตรงลูกศรที่ชี้อ่ะ เล็กไปใช่ไหมฮะ เดี๋ยวขยาย
ใหญ่
แป๊บหนึ่ง ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ อันนี้เพื่อนักลงทุนเลยนะเอาขยายใหญ่ๆให้เต็มจอเลย
<laughs> สะใจเลยค่ะพี่
โอ้
เอาให้เขียวแดงทิ่มตาเลยค่ะ
นะ
<laughs>
โอเคคือก่อนหน้านี้มันเป็นทิศทางขาลงเนาะ
ค่ะ
ปึ๊บลงมาต่อเนื่องซึ่งเราจะเห็นมันมีการทำ lower low เห็นไหมฮะ lower low ตลอดทาง เห็นตรงบันไดที่ผมสีชมพูเนาะ
ค่ะพี่กัส
ที่ผมเขียนให้โอเคทีนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีมาเป็นสีฟ้านะฮะลองดูตั้งแต่โลตรงนี้นะฮะ
อืม
มันยกขึ้นมา เห็นไหมเอ่ย3วันเนี่ย
ค่ะ
คือโลของ วันที่3วันไหนวันอังคารพุธพฤหัสเนี่ยมันมีการยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นนะครับ
ค่ะ
มันตรงคือเหมือนกับว่า ตรงเนี้ยมันแสดงให้เห็นว่าตัวแรงขายมันเริ่มชะลอตัวลง ชะลอตัวลงเพราะนั้นช่วงเช้าถ้าผมจำไม่ผิดผมมีบอกไว้ว่าถ้าใครอยู่ฝั่ง
อืม
short ให้ปิด short นะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ผมเหมือนใช่นะผมจำได้นะว่าแบบผมเน้นว่าวันนี้ใครมี short ให้ปิด short
ค่ะ
ให้ปิด short นะฮะส่วนจะกลับเป็น long เนี่ยผมมองว่ามันควรจะต้องผ่านตัวนี้ก็คือ980 ซึ่งวันนี้มันมีการผ่านขึ้นไปเนอะแต่ว่ามันก็สะบัดลงมานะครับเพราะนั้นยังไง
980 ก็ ค่ะ ค่ะ
การเปิด position long เนี่ยอาจจะต้องรอนิดนึงก็แล้วกันมันใกล้แล้วนะฮะให้ยืน980แล้วค่อย follow buy ขึ้นไป follow long
อืมลองค่ะ โอเคตัวเลขชัดเจนมาก ได้เลยแล้วทองคำล่ะอ่ะเชิญค่ะ
นะครับวิธีสังเกตนะอยากให้นักลงทุนได้ดูอย่างเงี้ยนะครับเวลามันลงเนี่ยมันลงคือเหมือนกับว่า
อืม
ถ้ามันยังไม่จบขาลง ไอตัวโลมันจะลงมาเป็น
ค่ะ
step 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 แบบเนี้ยไอตัวฝั่งสีชมพูเห็นไหมฮะ
อืม
เนี่ย low มันจะต่ำลงต่ำลง
ต่ำลงเนาะอืมเป็นโลใหม่อืม
ต่ำลง แต่เวลาเมื่อไหร่ก็ตามที่มันจะกลับตัว low มันจะยกขึ้น ก็คือเหมือน
อืม
ให้ถ้าดูภาพนะมันเป็นลักษณะของการกลับตัวแบบลงมาแบบนี้ปุ๊บเราก็ ม้วนกลับขึ้นไปอย่างเงี้ย ประมาณนี้อารมณ์ประมาณเนี้
ค่ะพี่คะ
ยนะครับ นั้นก็อย่างที่ช่วงเช้าเรามีแนะนำไว้แล้วนะฮะใครฝั่ง short ต้องปิดนะเพราะว่า
อืม ค่ะ
ก็เป็นห่วงเรื่องนี้นะครับหรือว่าอันนั้นคุณดูง่ายๆเลยก็แล้วกันนะฮะ ในส่วนของตัวเซ็ต50ไม่ต้องไปดู time frame 60 ก็ได้ลองดู time frame day เลย นะครับ แล้วก็ดูในส่วนตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมขยายให้ดู low ของมันตั้งแต่วันแท่งแดงนี้นะแท่งแดงตัวนี้นะฮะ
อืม
low ของมันจะอยู่ที่ 966.7 ถูกไหม
9 7
พอเสร็จวันถัดมา low ของมัน 967.5 เห็นไหมฮะ
อืม
low ของมันถัดมา 968 เห็นไหมฮะมันยก low ขึ้นทุกวันเลย
มันยกลงค่ะ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละคืออาการของหุ้นที่เหมือนแบบแรงขายมันจะลดลงก็อารมณ์จะประมาณเนี้ย
อุ้ยเห็นภาพชัดแจ๋วเลย
นะครับ เอา นะครับ
เข้าใจง่ายดีค่ะพี่
ประมาณนี้ เนาะเข้าใจง่ายแต่ใช้ยังไม่เป็น
<laughs> ก็นี่ไงตามพี่กัดอยู่พี่กัดก็ค่อยๆอธิบายไง
ครับผมก็
โอ้
คือพยายามดูอะไรที่ง่ายแล้วก็ทำให้เราตัดสินใจได้นะครับ
ค่ะ อืม
คือจริงๆบางทีก็เข้าใจแหละว่าแต่ละสายแต่ละ
ค่ะ
วิชาที่เราไปเรียนมาเนี่ยมันจะมีแบบ เคล็ดวิชา
อืม
แปลกๆหรือว่าแบบนู่นนี่นั่นอะไรเยอะแยะเนี่ยแต่ว่าบางทีจุด
ทริคต่างๆ
ทริคต่างๆแต่ว่าผมว่า
อืม
จุดที่จะเป็นการตัดสินใจที่ผมว่าจะได้เปรียบนะคือแบบจุดเนี้ยเราจะซื้อหรือจุดเนี้ยเราจะขายซึ่งมันต้องมองง่าย แล้วเราสามารถที่จะ
ค่ะพี่
action ได้ นะครับแล้วมันจะทำให้เรื่องของการควบคุมความเสี่ยงดีขึ้น
ทันทีเนาะเหมือนอืม
นะครับไม่จำเป็นต้อง indicator หรือว่าเครื่องมืออะไรที่ซับซ้อนมากนะครับ
ค่ะ
เอาแค่ทำให้รู้ว่าจุดนี้ซื้อจุดนี้ขายจุดนี้หนีจุดนี้
อืม
cut อะไรเงี้ยแค่นี้พอแล้ว
อืม
นะฮะแล้วก็พยายามทำซ้ำๆ
เอาแบบที่เราเข้าใจเนาะ
ใช่ทำซ้ำๆเรื่อยๆนะฮะแต่ว่าก่อนที่เราจะใช้พวกนี้เราก็ต้องมีการ backtest เนาะ
อืม ค่ะ
คือทดสอบว่าไอ้วิธีที่เราใช้เนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่าไม่ใช่อยู่ดีๆคิดเองว่าถูกแล้วก็ใช้อะไรเงี้ยมันไม่ได้นะฮะ
อาอันนี้สำคัญ <chuckles> <chuckles> ค่ะต้องหาเครื่องมือที่เข้ากับเรานะพี่กัด
โอเค ถูกต้องใช่มาดูทองคำบ้างทองคำก็ตอนนี้ต้องบอกว่ายัง
อืม ครับผมทองคำ
เป็นขาลงเนาะเพราะว่ามันหลุดเส้น10ลงมานะครับแล้วก็ทิศทางโดยรวมก็ยัง
ค่ะ
ดูการฟื้นตัวค่อนข้างอ่อนแรงต้องบอกแบบนี้นะครับเพราะนั้นตรงเนี้ยผมมองว่าถ้ายังไม่สามารถยืน
อืม
เส้น10วันนะฮะคือ 1790นะครับก็
ค่ะ 1790
คงเน้นเป็นฝั่ง short ก่อน
ค่ะ
นะครับแล้วก็จุด cut loss ก็ประมาณ 1,800
อืม1,800ค่ะ
โอเคทองคำก็ประมาณนี้ครับไม่ได้มีอัปเดตอะไรมากใช่
ได้ ประมาณนี้ สำหรับหุ้นรายตัวพี่กัดอยากจะอัปเดตตัวไหนเพิ่มเติมก่อนจะไปเข้าคำถามไหมคะ
โอเคก็ OR เนี่ยโอเค OR ยอมรับว่าน่าจะติดกันหลายคนนะฮะยอมรับเลยแต่ว่าก็เดี๋ยวจะตามข้อมูลให้
ต้องออกไหมเห็นมีหลายท่านถามเหมือนกันค่ะ
ครับผมเดี๋ยวตามข้อมูลให้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับพอดี
ค่ะ
อย่างที่เรียนไปช่วงเช้าว่า Q3 คือเรามองว่าแย่นะก่อนหน้านี้ผมก็บอกว่ามันแย่แต่ไม่คิดว่าจะแย่ขนาดนี้
อืม ค่ะ จะเยอะขนาดนี้
เป็น
ค่ะ
แย่มาก
เนี่ย
นะครับ
ค่ะ
ก็คือจาก 3,200 เนี่ยตอนนี้ Q3 ที่เขา
แล้ว อืม
forecast กันเนี่ยอยู่ที่ 2,000 คือมันลดแบบโอ้โหอลังการมาก มันก็เลยทิ้งดิ่งนะครับแต่ว่าก็การเปิดเมืองอะไรต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่าเดี๋ยวมันน่าจะค่อยๆดีขึ้นนะครับเพราะนั้นใครที่มีอยู่ต้องคัดไหมผมว่าไม่ต้องคัด
ค่ะ ค่ะ ไม่ต้องอืม
ถือหน่อยนะครับถือรอนิดนึงกันแล้วกันนะครับก็รอ sentiment ค่อยๆดีขึ้นตามจังหวะของมันกันแล้วกันนะครับแต่ก็ต้อง
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ขอโทษนักลงทุนแหละนะครับว่าแบบ
ค่ะ
เราแนะนำเร็วไปนิดนึงต้องแบบนี้ต้องบอกแบบนี้นะเพราะก็รู้อยู่แล้วว่า
อืม
Q3 ไม่ดีแต่ว่าไม่คิดว่าโหมันจะขนาดนี้อะไรเงี้ย
แล้วถ้ามันสุดๆจริงๆนี่คืออยู่ตรงไหนที่เราแบบไม่อยู่แล้วพี่กัดคะ
โอเคก็ถ้าสมมติจุดที่เราจะเป็นแนวขายเนาะจริงๆตอนนี้มันหลุดแนวโลของมันแล้ว
อืม
นะครับช่วงก่อนหน้าที่แนะนำเพราะว่าแบบเห็นโลมันประมาณ27บาทมันไม่เคยหลุด
ค่ะ อา
ก็เราก็มองว่าโอ้โหดาวไซด์ก็น่าจะประมาณนี้นะแต่ว่า
ค่ะ อืม
พอพรีวิวงบออกมานี่คนละเรื่องเลยนะครับก็ต้องยอมรับเอานะ
ร่วงเลยจ้ะ อืม
ผมมองว่าถ้าสมมติใครเป็นสาย trading เนาะถ้าหลุด
ค่ะ
25นะครับก็อาจจะต้องยอมก่อนนะครับก็ขาดทุนไปประมาณ2บาทนะจากจุดที่เราแนะนำมา27บาท
25 อืม ค่ะ
นะครับ
อื
ส่วนตัวอื่นนะครับจริงๆสัปดาห์ที่แล้วผมมีแนะนำพวกสายเปิดเมืองนะไม่รู้จำกันได้หรือเปล่า
ได้ ตัวอื่น อืมเปิดเมือง
ผมเนี่ยใช่อย่างเช่นตัว VGI
อืม
Home Pro นะครับวันนี้มาหมดแล้ว
มาหมด
นะครับแต่ว่าใช่แต่ว่าหุ้นที่บวกหุ้นที่ถูกมักจะไม่ค่อยมีคนพูดถึง
ค่ะ
เพราะว่าฉันกำไรแล้วฉันขายเรียบร้อยแล้ว
จะถาม รู้ป่ะตอนนี้มีพี่นักลงทุนถามตัวไหนเยอะมากที่สุดหรือป่ะคะตอนเนี้ยให้ถ่าย
OR นี่แหละ
ใช่แล้วอีกตัวหนึ่งอะ iTel
อ๋อโอเคไอเทลไม่
iTel นี่พี่การแนะนำป่ะ
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ก็แนะนำมาสัปดาห์ที่แล้วใช่ครับ
โอ้เนี่ยพี่ถามหลายท่านเลยอะ
น้อง หุ้นที่พูดตัวอื่นที่ถูกต้องมักจะไม่ได้ถูกกล่าวถึง
ก็ได้กำไรไปแล้วไงได้กำไรเก็บไปแล้วเข้ากระเป๋าอะไรอย่างงี้ค่ะ
โอเคก็ไม่ว่ากัน ก็ เข้าใจ
<chuckles>
นักลงทุนเนาะว่าแบบ อารมณ์มันก็จะประมาณนั้นแหละแต่ก็ไม่ได้ว่ากัน
อ่าฮะแบบ ไม่แน่ใจอยากได้ความมั่นใจว่าจะทำไงต่อดี
ก็ยอมรับ ครับผมก็ยอมรับนะครับก็ไม่ต้องห่วงนะครับหุ้นที่ผมมาแนะนำผมจะตามข้อมูลให้นะครับถ้ามันไม่ไหวสุดๆจริงๆเดี๋ยวจะมาบอกว่าให้คัดลอสนะครับคือ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ผมเข้าใจนะเวลามันผิดทางแล้วอย่าโยนความผิดนะครับเราผิดก็คือเราผิดนะฮะแล้วเราก็พยายามหาข้อมูลมา
ค่ะ อืม
สุดๆไม่ไหวแล้วต้องโยนก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้นะครับ
ค่ะนี่มีพี่
น้อมรับความผิด
พี่พี่นักลงทุนบอกว่าขอบคุณสำหรับโฮมโปรได้กำไรแล้ว
อ๋อโอเคสบายใจหน่อยละสบายใจหน่อยละ
เห็นไหมอย่างเงี้ยชื่นใจ ได้ยินคอมเมนต์แบบนี้ก็ชื่นใจนะคะ <chuckles> ชื่นใจแทนนักวิเคราะห์นั่นเองนะอ่ะพี่กายค่ะเดี๋ยวจะขออนุญาตถามคำถามให้กับพี่ๆนักลงทุนเนาะ
ครับผมได้ครับ
เอาล่ะแล้วก็พี่ๆนักลงทุนที่ถามกันเข้ามาอย่าลืมนะคะช่วยกันไลค์เยอะๆเลยนะใครไม่ไลค์คำถามไม่ขึ้นนุ้ยมองไม่เห็นนะอ่ะคำถามแรกตัวนี้เลยพี่กัตทรูจ้ะ
ครับผม True สัญญาณกราฟวันนี้ต้องบอกว่ายัง 50-50 นะการดีดตัวขึ้นมาเนี่ยมันยังไม่ยืนเส้น50เนาะแล้วก็ เหมือนกับเมื่อวานแดงแดงยาวเลยวันนี้เด้งนิดเดียว ผมว่ารอนิดนึงไม่ต้องรีบ Q3 ไม่ได้ดีนะฮะต้องบอกแบบนี้เพราะว่า DTAC ออกมางบชะลอตัวหดเยอะ
อืม ค่ะ
Advance ก็ไม่ได้ดี True ผมว่าด้วยการล็อกดาวน์อะไรพวกนี้ก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรนะครับเพราะนั้นรองบได้นะครับ
อืม อืม ค่ะ
มีอยู่ถ้ามีอยู่แค่ถือ
อืมถือ
ถ้าไม่กล้าคัดก็แค่ถือแต่ไม่ถัวนะฮะ
ค่ะ ถือแต่ไม่ถัวโอเค อ่ะต่อไปนี่พี่ท่านนี้ถามมาถึงตัว next ค่ะ
Next เนอะ
NEX ครับ
โอเค Next ก็สวยงามนะฮะก็ตอนนี้เป็นลักษณะการกลับตัวขึ้นมานะครับก็ไปลุ้นแนวต้านเดิมเลยประมาณ10
อืม
บาท นะครับ
ค่ะ
แล้วก็จุดล็อกกำไรที่ ถ้าหลุดประมาณ9.50 บาทเนาะก็ล็อกกำไรนะครับเดี๋ยวขออนุญาตอัปเดต
อืม ค่ะ
iTel นิดนึงนะครับเพราะว่าเข้าใจว่ามีนักทุนหลายท่านน่าจะซื้อตามไปแล้วก็น่าจะติดอยู่นะครับก็ตรงนี้ถ้าไม่หลุด4.80
อ่าได้เลย ใช่ ค่ะ
บาทเนาะ
อืม
นะครับเส้นสีฟ้าเนาะประมาณ4.80 บาทผมว่าก็ถือต่อนะครับรอลุ้นเรื่องงบ
ค่ะ
Q3 นะครับเพราะว่า consensus เนี่ยมองว่า ตัวกำไร Q3 น่าจะ all time high นะครับอยู่ที่ประมาณ60ล้านบาทนะครับ3ค่ายทำมาเหมือนกันหมดเลยนะครับตัวเลขใกล้ๆกัน
ค่ะ
นะครับ
อืม
รอนิดนึงแต่ถ้าหลุด4.80
นี่
บาทก็ต้องยอมเนาะ
ค่ะการ์ดนี่แล้วก็มีพี่ท่านนี้บอกว่าขอบคุณ GPSC อยู่ถืออยู่ค่ะขอบคุณมากครับ
โอ้ขอบคุณครับแม่ค่อยสบายใจหน่อยแม่ไม่ใช่หุ้นที่เราแนะนำมาผิดหมดเลยแย่เลย
นี่มี เรียนนี้อยู่ไอเทเดี๋ยวก็วิ่งครับตั้งแต่ Q3 จะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเป็นกำลังใจให้อาจารย์กัสคร้ับโอ้
โอ ยขอบคุณครับขอบคุณครับผมสาธุสาธุ
ยขอบคุณนะ อ่ะต่อไปมีถามถึงตัวแนวต้านโฮมโปรค่ะ
โอเค
อืม โฮมโปร
โอ้โอเคแนวโฮมโปรนี่ทะลุต้านนะเนาะ
โอ้15 30
โอ้หุ้นถูกก็ต้องมีบ้างสิแหมหุ้นเปิดเมืองเราแหม
เนาะ ต้านต่อไปเท่าไหร่คะเนี่ย
ก็ตอนนี้ ผมมองแนวต้านประมาณ 15.6 นะฮะแล้วก็ 15.6 15.8 นะฮะประมาณ
ค่ะ
ส่วนพื้นฐานเนี่ยทางกรุงศรีให้ประมาณ17 บาทนะฮะ
อืม17 บาทนะคะ
ครับผม
โอเคต่อไปพี่การนี่มีถามตัวนี้เดี๋ยวนะไปไหนแล้วอ่ะ MTC จะไปต่อไหมคะ
MTC เนอะ
อืม
ก็ MTC ก็ดูแนวต้านประมาณสัก65ถึง65.50 บาทนะฮะมันผมว่าตรงนี้มันติดโซนใหญ่เหมือนกันเนาะ
ค่ะ
ตรงนี้นะฮะ
อืม
เนี่ยมันจะเป็นโซนใหญ่ของเขาเลยเนี่ยมันติดอยู่หลายครั้งอยู่นะ3 ครั้งเนาะ
ค่ะ
เพราะนั้นผมว่าโซนนี้น่าจะผ่านยากนะ
อืม
65ถึง65.50 บาทนะฮะถ้าขึ้นไปก็ดูจังหวะขายบ้างนะครับ
จังหวะขายบ้างโอเค ถามนี่ถามกลุ่มนี้บ้างดีกว่าพี่กายกลุ่มแบงก์อ่ะ
ครับผม
อืมกลุ่มแบงก์ที่มันขึ้นมาค่ะพี่กายค่ะ อันนี้มีคำแนะนำยังไงใช่หรือว่าจะแนะนำยังไงต่อดีสำหรับกลุ่มนี้
เพราะอะไรอย่างนี้หรอหรือยังไง โอเค คือกลุ่มแบงค์เนี่ยต้องบอกว่าวันนี้ขึ้นมา จริงๆตอนแรกคิดไว้นะแต่ว่าไม่คิดว่าจะขึ้นวันนี้เลยนะฮะเพราะว่าคือเมื่อวานเนี่ยตัวเฟดเนี่ยส่งสัญญาณค่อนข้างชัดเจนนะฮะว่าลด QE ทุกคนไปกลัวแต่เรื่อง QE หมดว่าแบบเอ้ยลด QE สภาพคล่องน้อยนู่นนี่นั่นแต่ลืมคิดไปว่าหลังจากลด QE ปุ๊บ ดอกเบี้ยจะต้องขึ้น
ค่ะ
ดอกเบี้ยจะต้องขึ้นนะฮะพอดอกเบี้ยขึ้นปั๊บเนี่ยในส่วนของตัวที่เป็นแบงค์เนี่ยตอนนี้ดอกเบี้ยมันต่ำถูกไหมฮะถ้าดอกเบี้ยขึ้นปุ๊บมันก็กลายเป็นว่าตัวดอกเบี้ยเงินกู้ของเขา
ค่ะ
มักจะขึ้นตามเลย
อืม
ขึ้นเร็วกว่าเงินฝากอ่ะง่ายๆอ่ะดอกกู้ขึ้นเลยอ่ะแต่ส่วนดอกฝากมันจะมีพวกฝากประจำยังไม่ขึ้นนู่นนี่นั่นเนี่ยมันจะทำให้มีแกลบตรงเนี้ยนะครับเพราะนั้นวันนี้พอคนเห็นตัวเนี้ยมันก็เลยสวิตช์มาเล่นกลุ่มแบงค์
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับส่วนไฟแนนซ์ต้องบอกว่าดอกเบี้ยขึ้นต้องบอกไม่ค่อยดีเพราะว่าทำให้ต้นทุนเพิ่มขึ้นนะครับแต่ด้วยความที่ราคาหุ้นอ่ะลองดูนะ
อืม
MTC ลงมาเยอะยังไม่เด้งเลย
ค่ะ
วันนี้เด้งขึ้นมาวันแรกหรือว่าตัวสวัสด์ก็แล้วแต่นะฮะ
อืม
วันนี้ที่วิ่งมาแรงๆ2ตัวเนี่ยราคามันเตี้ยมันก็เลยเป็นลักษณะของการ
ค่ะ
rebound ขึ้นมามากกว่านะครับแต่ว่าถ้าโมเมนตัมเรื่องตัวดอกเบี้ยเนี่ยไม่ค่อยดี
อืม อืม
นะครับ
อืมโอเคอ่ะขออีกหนึ่งกลุ่มแล้วกัน สื่อสาร
สื่อสารไม่ได้มีอะไรอัปเดตเลยต้องเรียนอย่างนี้นะครับเพราะว่า
สื่อสาร เหรอ อืม
Q3 ที่ออกมา DTAC ไม่ work
ค่ะ
Advance ก็
เป็นงบทั้งนั้นเลยใช่ไหม
โอเคแต่ว่าก็ไม่ได้แบบดีเวอร์อะไรนะเพราะมันโดนเรื่องล็อกดาวน์แล้วก็คาดหวังว่า
อืม ค่ะพี่การ อืม
Q4 หลังจากเปิดเมืองแล้วน่าจะค่อยๆดีขึ้นนะฮะแต่ว่าก็
อืม
คงไม่ได้แบบ กำไรกระโดดจน ตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ต้องเรียนอย่างนี้นะครับ
อืม
แต่ว่าถ้าสมมุติอยากเล่นกลุ่มสื่อสารนะผมขอแนะนำเป็นตัว
อืม
Advance กับตัว InTouch เลย
Advance อ๋อ
คือ
กับอิน
เล่นตัวนำเลยดีกว่านะครับสาเหตุเพราะเวลาติด
อืม
True ปันผลแทบจะไม่มี หรือไม่มีเลยก็ว่าได้เพราะว่าบางปีก็มีบางปีคือหลายๆปีไม่มีก็แล้วกันนะ
ค่ะ อืม
เพราะนั้นมันก็ 50-50 ส่วน DTAC เนี่ยมันมักจะมีค่าใช้จ่ายแปลกๆเข้ามาอยู่เสมอ
ค่ะ
เอาต้องบอกแบบนี้นะเพราะว่าผมก็ตามงบอยู่
ค่ะ
มันมีอะไรแปลกๆเข้ามาเรื่อยเลยนะแต่ว่าเรื่องเงินปันผลดีนะครับอยู่ประมาณ
อืม ค่ะ
7-9 นะฮะดีกว่า Advance ดีกว่า InTouch แต่ว่า งบมันจะ <laughs> สวิงอยู่พอสมควร
<chuckles> สวิงค่ะ
โอ้ใช่เพราะนั้นก็ถ้าจะเล่นตัวนำไปเลย InTouch Advance นะฮะซึ่งตอนนี้เขาไปรวม ครับเหมือนกับเป็นบริษัทลูกของตัว Gulf Energy นะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องยอมรับว่าผู้บริหารเขา
อืม
connection ดีมากๆนะแล้วก็มีในส่วนของการเข้าไปทำตัว Data Cloud Data เนอะ
ค่ะ
ที่ร่วมกับตัว Singtel ของสิงคโปร์นะฮะก็น่าจะเป็น
อ๋อ
Big Big Project ของเขาเลยนะฮะ
ค่ะพี่การอ่ะทิ้งท้ายคำถามอีกหนึ่งคำถามตอบได้หรือเปล่าไม่รู้หุ้นวันพรุ่งนี้เอา มีคำแนะนำอะไรไหมคะ
<laughs> ไม่รู้จะแนะนำอะไรไม่รู้จะแนะนำอะไร ก็ลุ้นหน้างานเนาะ
ลุ้นลุ้นหน้างานใช่ไหมคะ
ก็ลุ้นหน้างานแล้วกัน โอ้ครับผมแต่ว่าเท่าที่ดูงบ ย้อนมาก็ถือว่าดีนะก็ถือว่างบดีนะครับ
อืม
เป็นหุ้นที่โกรทมาเรื่อยๆเลยนะครับ
ค่ะพี่การ
ก็ไม่รู้จะแนะนำอะไรนะเพราะว่า
อืม
<laughs> มันยังไม่เข้าตลาดรู้จะแนะนำยังไง
ก็แบบ หรอไม่รู้ว่าก็นึกแบบว่าจะเผื่อจะมีแบบเอ้ยก็แต่ก็รอลุ้นรอลุ้นเนาะ
แต่หุ้นดีครับเป็นหุ้นงบดีแต่ถ้ามองถ้าเปรียบเทียบกับวันเนี่ยจะมองแบบไหนก็คือคล้ายๆกับตัว
รอลุ้นได้ ขึ้นดี อ่ะ
Netflix ของ เพราะว่าเขาทำเป็นลักษณะตัวคอนเทนต์เลย
อ๋อ
เขาเป็นทั้งผลิตคอนเทนต์ทั้งคือครบ
ค่ะ
ทุกอย่างใน loop ของเขาอ่ะคือมีทั้ง ออฟไลน์มีทั้งออนไลน์มีทั้ง YouTube มีทั้ง อะไรอ่ะแพลตฟอร์มคือเขาครบมากทั้งผลิต
ครบ วงจร อืม
ทั้ง distribute ทั้งแบบ channel อะไร คือครบมากๆนะครับแล้วก็ตัวรายได้กำไรก็เติบโตขึ้นมาต่อเนื่องนะครับก็ถือว่าเป็นหุ้นที่น่าสนใจนะฮะถ้าดูจากภาพของตัวธุรกิจนะครับแต่ถามว่าจะดีมากน้อยขนาดไหนก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มีคำตอบแล้วกัน
อืม ค่ะ พรุ่งนี้ลุ้นกัน <laughs> พรุ่งนี้ ได้เลยค่ะวันนี้จบด้วยแบบคำถามนี้แหละแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาตามกันต่อวันนี้ขอบคุณพี่การมากๆเลยนะคะพี่การขอบคุณมากเลยสวัสดีค่ะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยขอบคุณคำแนะนำจากพี่การแล้วก็ขอบคุณพี่ๆนักลงทุนด้วยนะที่ติดตามรายการอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นเลยนะคะ
ครับผม ครับ ครับผมครับสวัสดีครับ